สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลย กับรถ Nissan Navara Caliber 2.5 SE ปี 2013 ค่ะ รถสวยทรงหล่อมากหน้าหลังได้บางเดิมเลย รถเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเจ้าของดูแลรักษาดีไม่ช้ำไม่โทรมรถไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำ 100%ค่ะ สีขาวสวยเงางามรอบคันเลย สภาพพร้อมใช้สุดๆ ไฟตัดหมอกคู่หน้าพร้อมใช้ กระจกมองข้างไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว LED สวยๆเลยค่ะ เอกสารครบถูกต้องพร้อมโอน รถใช้น้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์รถอยู่ที่ 200,000 กิโลเมตรนิดๆค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ระบบเกียร์ดีครบใช้งานได้ดีสมบูรณ์ตามปกติเลย เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องดีมากค่ะ ไม่เขกไม่พ่น ขับไม่มีกระตุกนะคะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล วิ่งทางไกลได้สบายเลย ขับ 140 บวกบวกแช่ยาวสบายมากค่ะ น็อตซุ้มโซ่ต่างๆ แน่นเดิมไม่มีขยับ คันหน้าสวยครบ แผ่นเพจอยู่สมบูรณ์ ฝากระโปรงเดิมสภาพดีสุดๆเลยค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีสวย ขับนิ่มๆเลย เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดัง สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้มาก กระบะไลเนอร์ท้ายเดิมค่ะ ลอนกระบะสวยไม่มีผุไม่มีสนิมนะคะ รถทรงหล่อมากค่ะ มาพร้อมชุดแต่งบันไดข้างพร้อมใช้ ล้อแม็กสวยยางดีครบทั้ง 4 เส้น ดอกยางเต็มๆอยู่ใช้งานได้อีกนานเลย ประตูแคบสามารถเปิดได้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบาย เบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆรอบคันค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน เบาะคู่หน้ามาพร้อมชุดหุ้มเบาะนุ่มๆนั่งสบายกันเลย คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ดีตามปกติเลยค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัยพาวเวอร์ มีเก็บงานสีบ้างเล็กน้อยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบานเลยค่ะ รถสวยเจ้าของมือเดียวพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคา 209,000 บาทค่ะ ซื้อสดลดได้โทรมาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้เลยค่ะ ท่านไหนต่อหนักขอให้ผ่านก่อนนะคะ ทางเจ้าของรถมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ค่ะ เรื่องการผ่อนดาวน์มาพูดคุยกันได้ ทางเจ้าของรถมีบริการขับส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ โดยคิดค่าส่งตามระยะทางค่ะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 061-929-9512 ค่ะ และสามารถแอดไลน์ ID ได้ตามนี้เลยนะคะ รถอยู่สะพาน 6 อำเภอเมืองลพบุรี ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถนัดดูรถแล้วมาทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ